วันเวลาผ่านไปล่วงเลยไปไวเหมือนโกหกนะ อายุของเราก็แก่ลงแก่ลงทุกวัน สิ่งหนึ่งที่ได้มาก็คืออายุที่เพิ่มขึ้น สิ่งหนึ่งที่สูญเสียไปก็คือโอกาส ถ้าเราไม่รีบสร้างบารมีด้วยการบำเพ็ญการให้ทานรักษาศีล เจริญภาวนาไว้ โอกาสที่จะได้กลับมาทำอีกยากนะ มีเงินสิบล้านก็ซื้อเมื่อวานกลับคืนมาไม่ได้เข้าใจไหม พระพุทธเจ้าจึงทรงเน้นว่า เธอทั้งหลายสังขารนี้มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาเนาะ เราท่านทั้งหลายต้องอยู่ด้วยความไม่ประมาทนั่นแหละ ถ้าเราประมาทในสังขารปุ๊บ เดี๋ยวเวลาโยมแก่ตัวมาจะรู้เองว่าโอ้ย สายไปเสียแล้ว พอเวลาแก่มาแข้งขาก็เดินลำบาก หูก็ตึงตาก็ฝ้าก็ฟาง แล้วจะไปทำอะไรเนี่ยไปทำอะไรได้ในตอนนั้นนะ ฉะนั้นขอให้ท่านจงไปคิดดูความไม่ประมาทเนี่ย คือความไม่ตาย คนที่ตายคือคนที่มีความประมาท ความประมาทคือความตายนะ ขอบอก เจริญพร